สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนค่ะ ที่เลื่อนมาดูคลิปนี้นะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ที่ทุกท่านจะเป็นผู้โชคดีค่ะ ที่จะได้รับรู้เรื่องราวของพี่นะคะอ่าพี่เนี่ยป่วยนะคะ ทั้งหมดเนี่ยสิบสองอาการนะคะ ก็ถ้าแยกเป็นเป็นเป็นโรคเนี่ยก็ไม่รู้ว่ากี่โรคนะคะ แต่ว่ามีสิบสองอาการนะคะหนึ่ง นอนไม่หลับนะคะสองความดันนะคะความดันก็ไปตรวจ ความดันสูงแล้วก็ต้องกินยาความดัน ผื่นคัน ผื่นคันเนี่ยก็คือ คันแบบ ในเนื้อค่ะ คันแบบว่าคันขึ้นมาเฉยๆอะค่ะ คันมากนะคะ ใช้ทาทาใช้ยาทานะคะ ใช้ยากิน นะคะ ก็ไม่ทุเลาบางวันบางคืนเนี่ยนอนไม่หลับเนี่ยต้องเกาจนออกเลือดนะคะ อ่าสี่ผิวแห้ง ผิวแห้งเนี่ยก็ไม่ใช่แห้งธรรมดานะคะ แห้งแบบตกสะเก็ดค่ะ ห้า ปวดเมื่อยตามตัวตามข้อ นะคะ อันนี้คือปวด บางครั้งเนี่ย เอ่อยกขากางเกงตัวเองขึ้นมาใส่กางเกงก็ไม่ได้ค่ะ ความที่ปวดนะคะ พี่ต้องไปหาหมอนวดทุกเดือนนะคะ เดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่าพันห้าค่ะ ค่ะหกไขมัน ไขมันเนี่ยก็ไม่ใช่คิดเองนะ ไขมันเนี่ยก็มาจากว่าไปหาหมอ หมอก็ตรวจไขมันในเส้นเลือดเยอะ หมอก็ให้ยาลดไขมันมากินนะคะ บวม อาการบวมเนี่ยบวมทั้งตัวนะคะ บวมทั้งตัวบวมเป่งนะคะ เหมือนตัวจะแตกนะคะ แล้วก็ไปหยุดอยู่ที่ข้อเท้า ตรงข้อเท้าเนี่ยจะบวมเยอะ แล้วก็พอ หลังเท้าไปแล้วถึงนิ้วเท้าแล้วเนี่ยค่ะ ก็ไม่บวมแต่มันจะเป็นสีดำเหมือนกับว่าเลือดมันเลี้ยงไม่ถึงนะคะ ตรงนี้ค่ะ ขับถ่ายท้องผูกอ่าอันนี้ก็คือต้องคอยดูแลอาหารนะคะ ถ้าวันไหนทานเนื้อสัตว์เนี่ยก็จะรู้เลยว่าฉันต้องเจ็บตอนเช้าอีกแล้วนะคะ บางทีก็ออกเลือดนะคะ ค่ะ ก็เลยทำให้เป็นเรื่องริดสีดวงทวารหนักนะคะ พี่ต๋อยเนี่ยเป็นริดสีดวงทวารหนักนะคะ จะไม่อายเลยนะคะ บอกเลยว่าเป็นปัญหาเรื้อรังมาสิบกว่าปีแล้วค่ะ ซึ่ง ก็เป็นความแบบ อาการที่มันเป็นปัญหากวนใจมาตลอดเลยค่ะ อ่าสิบสายตาไม่ต้องบอกนะคะ ใส่แว่นนะ พี่ใส่แว่นพี่สายตาพี่มีปัญหาแต่พี่ก็ใส่แว่น แต่ว่าปัญหาที่มันเกิดก็คือ มันเกิดจากการที่เราอาจจะเพ่งจอโทรศัพท์เยอะอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเกิดการปวดตา ปวดตาตรงตรงหัวตาเนี่ยค่ะ พอปวดแล้วเนี่ย บางทีก็แบบเหมือนแพ้แสงไปเลยอะค่ะ ตรงนี้นะคะ ค่ะสิบเอ็ดก็คือซึมเศร้าเนี่ยอาการซึมเศร้าเข้ามาค่ะ ซึมเศร้านี่มาแบบไปหาหมอจิตแพทย์นะ ไม่ใช่คิดเองนะ อาการที่บอกว่านอนไม่หลับอ่ะคุณหมอบอกว่าเป็นโรคซึมเศร้าก็ทานยาค่ะ สิบสองมือเท้าชาเนี่ยค่ะ อาการของพี่ทั้งหมดสิบสองอาการเนี่ย มันเป็นปัญหาที่พี่ทุกท้อทรมานนะคะ ในปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบห้า นะคะ ทั้งปีจนกระทั่งถึงเดือนมีนาคม สองห้าหกหก นะคะ ค่ะ มาวันนี้เนี่ย เดือนพฤษภาคมนะคะ พี่หายจากอาการเหล่านั้นนะคะ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตอนนี้นะคะ มีความสุขมากนะคะ มีความสุขมากจนไม่รู้จะบอกยังไงอะว่าณวันนี้คือเหมือนได้เกิดใหม่นะคะ ที่ตัวเองเนี่ยหายป่วยนะคะ ค่ะ พี่หายป่วยได้อย่างไรนะคะ ก่อนหน้านี้รักษากับหมอนะคะ ทั้งหมอเฉพาะทาง ทั้งโรงพยาบาล ทั้งคลินิกนะคะ ทั้งอาหารเสริมที่เขาบอกว่าทานแล้วหาย พี่ก็ซื้อมาทานก็หมดเงินไปหลายหมื่นนะคะ กับการรักษาตัวเอง แต่ว่าก็ไม่หาย มาวันนี้อาการต่างๆ พี่หายนะคะ นี่ค่ะ กับตัวนี้ค่ะ สมุนไพรคาวตองเทพาดลค่ะ ค่ะ ซื้อมากินนะคะ เงินหลักพันค่ะ หลักพันต้นๆค่ะ พี่กินเดือนเดียว อาการพี่ก็หายดีค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ หรืออยากจะสอบถามนะคะว่าเป็นยังไงปรึกษาพี่ได้นะคะ ตลอดเวลาค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ